ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาค่ะเขาก็เลยรวมกับสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ลงพื้นที่ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ไปสุ่มตรวจกระเช้าปีใหม่เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคค่ะ นายรุ่งโรจน์และสู้ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายรัตนฤทธิ์สุวรรณรัตน์สาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่รวมถึงสบคประจำจังหวัดสงขลาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ห้างสรรพสินค้าแมคโครสาขาหาดใหญ่แล้วก็โซนร้านท็อปมาร์เก็ตภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเพื่อจะรวมกันตรวจสอบกระเช้าของขวัญปีใหม่รวมถึงตรวจสอบการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสร้างความตระหนักและก็ความรับผิดชอบของร้านค้าห้างสรรพสินค้าในการจัดสินค้าที่ดีมีมาตรฐานสินค้าไม่หมดอายุแล้วก็เป็นการป้องกันอันตรายจากสุขภาพของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้สุ่มตรวจภายในกระเช้านะคะโดยใช้วิธีการแกะแพ็คนะเพื่อตรวจสอบซึ่งต้องแสดงวันเดือนปีที่หมดอายุอย่างชัดเจนค่ะต้องมีเลขอย.ชื่อที่ตั้งผู้ผลิตหรือว่านำเข้าแล้วก็ถ้าเป็นอาหารกระป๋องเนี่ยนะก็ต้องไม่ยุบหรือว่าโป่งพองหรือว่ามีรอยรั่วไม่เป็นสนิมนะคะแล้วก็สินค้าที่บรรจุอยู่ในกระเช้าเนี่ยนะต้องมีระยะเวลาก่อนหมดอายุในอย่างน้อย6 เดือนรวมถึงมีราคาสินค้าแล้วก็รายละเอียดที่ชัดเจนระบุไว้บนป้ายของกระเช้าด้วยนอกจากนี้ค่ะภายในกระเช้าเนี่ยก็จะต้องไม่มีบุหรี่สุราหรือว่าเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะหากตรวจพบถือว่ามีความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 ค่ะแล้วก็หากอาหารที่จัดรวมในกระเช้าเนี่ยไม่แสดงสลากสินค้าก็ถือว่าฝ่าฝืนประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของการแสดงสลากแล้วก็อาหารจัดรวมอยู่ในภาชนะก็จะมีโทษตามกฎหมายทางนี้เนี่ยผลการตรวจก็ปรากฏว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะไม่พบว่ามีความผิดจากผู้ประกอบการของห้างทั้งสองแห่งซึ่งได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการกำชับไปยังผู้ประกอบการถึงเรื่องของการจำหน่ายบุหรี่แล้วก็เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะว่าให้เป็นไปตามเวลาที่กำหนดรวมถึงการจัดวางสินค้าที่ไม่เข้าข่ายการโฆษณาสินค้าแล้วก็การบริการโดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะ
ทางนี้ถ้าเกิดพบเห็นร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าจัดบริการจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะก็สามารถแจ้งได้ที่ฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหารแล้วก็ยาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์
อืม ค่ะ
074-323-292 หรือว่าที่สายด่วนอย. 1556 ค่ะ
อืม
และหากประชาชนพบเห็นการกระทำดังกล่าวก็สามารถร้องเรียนได้นะคะที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 ค่ะหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสินค้าแล้วก็บริการด้านสุขภาพก็สามารถแจ้งร้องเรียนได้ที่หมายเลข
ค่ะ
074-313-206 แล้วก็ 074-316-478-9 ต่อไปที่สบคเลยค่ะลองฟังเสียงของผอ.เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับว่าช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญนะครับ โดยเฉพาะช่วงปีใหม่ที่จะถึงนะครับ การตรวจสอบสินค้าโดยเฉพาะกระเช้าอะไรต่างๆเนี่ยก็คงต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ โดยเฉพาะ สินค้าที่ ควบคุมฉลากนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะต้องมีตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประเภทนะครับ ราคาปริมาณผลิตภัณฑ์คำเตือนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า รายละเอียดที่จะต้องมีเนี่ย ก็ต้องมี นะครับ ซึ่งที่เราตรวจมาเมื่อกี้เนี่ยก็มีครบถ้วน นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็ต้อง ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะฮะกระเช้าเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเวลานะครับนำไปมอบ แล้วเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาในการบริโภคด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องระยะเวลาการบริโภคก่อนถึงเวลาตรงนี้ถือว่าสำคัญครับ